เอฟ ซี มาจากที่ไหนไม่แน่ใจเมื่อเช้าได้ยินแวบๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปถามเซลล์หวานดีกว่าว่าลูกค้ามาจากไหนกันแหมน่าจะเป็น เอฟ ซี นะจ๊ะมา สวัสดีครับ
ดู
เซลล์หวานลูกค้ามาจากไหนครับเนี่ย
ลูกค้ามาจากนครนายกค่ะ
แล้วได้เขาเป็น เอฟ ซี เซลล์หวานใช่ไหม
ใช่ครับดูตอนเที่ยงครับผมใช่
เอ๊ ดูตอนเที่ยง ว้าวเดินทางมาจากนครนายกเลย
ใช่จ้ะมาตั้งแต่ตีห้า
ไม่ต้องต้องต้องบอกเลยนะลูกค้าบอกว่า
ครับผม
อยากมาดูเพื่อความชัวร์
อ่
ใช
ก่อนอ่า
่
า
ไม่ไม่แน่ใจว่าจะตรงตรงที่เราเห็นไหม
ตรงปกหรือเปล่า
ใช่ลูกค้าบอกว่า
ต้อง ต้องมาดูกับตา
<laughs> เห็นเห็นเราอยู่ติดชายแดนกลัว
อ๋อกลัวใช่ไหม
กลัว ซื้อรถไปแล้วไม่ได้เล่มแต่ว่าเอาเล่มให้นี่ลูกค้าดูเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ใช่ค่ะ
วันนี้น่าจะ จบ
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะไม่แน่อาจจะเอารถกลับบ้านเลย
ว้าว
เอารถกลับบ้านเลย
อ่า เอารถกลับบ้านเลยนะ เอฟ ซี เดินทางมาจากนครนายกนะผ่านมาตั้งหลายที่ผ่านมาหลายเต็นท์แต่มาหาเราเพื่อคือความมั่นใจนะใช้คำว่าเพื่อความมั่นใจเนาะรถน่ะมันอยู่ติดชายแดนกลัวซื้อไปแล้วไม่ได้เล่มแต่วันนี้เอาเล่มให้ลูกค้าดูแล้วเพอเพออาจจะมีรับรถกลับบ้านวันนี้เลยคันนี้นะจ๊ะนี่นี่นี่ได้บอกแล้วว่ารถดีไม่น้อยอยู่ไม่นานนะครับผมนะอยากได้รถดีๆแบบนี้มาหาเสได้เลยรถบ้านราคายุติธรรมไป